อ่ะก็สารชีวโมเลกุลก็จะแบ่งเป็นสารอินทรีย์กับสารอนินทรีย์ สารอินทรีย์นะคะ กับอีกตัวหนึ่งคือเอาสารอนินทรีย์ ซึ่งสารอนินทรีย์เนี่ย ตัวที่เราเรียนเนี่ย ก็จะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ ก็คืออะไรลูก ก็คือน้ำนะคะ ตัวที่เราเรียนก็คือ เอช ทู โอ นะ หนูก็ต้องไปดูว่าน้ำเนี่ยคุณสมบัติเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณสมบัติของน้ำนะคะ มีอะไรบ้าง น้ำนะคะ เขาเนี่ยก็จะเกาะกันด้วยพันธะอะไรนะ น้ำ ถ้าระหว่างโมเลกุลเกาะกันด้วยพันธะอะไรเอ่ย ระหว่างโมเลกุลเกาะกันด้วยพันธะไฮโดรเจน H bond นะคะ แต่ถ้าภายในโมเลกุลเดียวกันเกาะกันด้วยพันธะโควาเลนต์แบบนี้นะคะ ต่อมาน้ำนะคะ เป็นสารละลายมีขั้วใช่ไหมคะ สารละลายมีขั้วนะ โดยถ้าละลายน้ำได้ดี ละลายได้จะเรียกว่าอะไรนะ ไฮโดรฟิลิกนะคะ เรียกว่าไฮโดรฟิลิก แม่ขอจดเป็นฟิลิกอย่างนี้ละกัน แต่ถ้าละลายได้ไม่ดีหรือไม่ละลายจะเรียกว่าโฟบิก ตัวนี้นะคะ อ่ะ ไปดูต่อ อะไรเนี่ย อ่ะ ต่อมา เหมือนแม่น่าจะลืมพูดถึงนิดนึงนะคะ น้ำกับความเป็นกรดนะคะ น้ำกับความเป็นกรดฝากไปอ่านด้วยนะ น้ำกับความเป็นกรดเนาะ แล้วก็น้ำนะคะ จะมีความสามารถนะคะ ในการรักษาสมดุลกรดเบสดังนี้ คือน้ำเนี่ยสามารถแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนนะคะ ซึ่งตัวเนี่ยจะมีความเป็นกรดนะคะ ในกรณีที่เลือดเรามันเป็นเบสเยอะ อืม ตัวไฮโดรเจนไอออนเนี่ยจะช่วย ในขณะที่เขาจะได้ไฮดรอกไซด์ด้วยนะคะ ไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ย ตัวนี้ อันเนี้ยก็จะแสดงถึงความเป็นเบสนะคะ ในเลือดของเรา เพราะฉะนั้นเลือดของเราเนี่ยมันจะมีค่าที่แบบสมดุลอยู่เสมอ เพราะว่าน้ำเนี่ยคอยแตกตัวให้ไฮโดรเจนกับออกซิเจน จะเอายังไง ฮะ จะเอายังไง จะติวเด็กค่ะ เร็วๆค่ะ อยากเรียนค่ะ อ่ะแบบนี้นะ แล้วก็น้ำมีความจุความร้อนจำเพาะที่สูงนะคะ อันนี้ก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ ต่อมาจำได้ไหม มันจะมีคำว่า มันจะมีคำว่าต่อไปอีก cohesion กับ adhesion อ่ะอันนี้ก็ไปเลือกเอานะคะ cohesion คืออะไร ก็คือคำว่า co ใช่ไหม คือการดึงกัน ดึงน้ำระหว่างโมเลกุลดึงกันมา อ่ะกับ adhesion คืออะไรเนาะตัวนี้แม่ก็สอนแล้วนะคะ ไปดูมา อ่ะน้ำก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราจะเข้าสู่สารอินทรีย์นะคะ สารอินทรีย์มีทั้งหมดคือกี่ตัวเนี่ย อีกแหละสารอินทรีย์มีอะไรบ้าง สารตัวแรกที่แม่สอนคือคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตอ่ะมาดูสารอินทรีย์ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตตัวย่อแบบนี้เลยนะ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นอะไรบ้างลูก โมโนแซคใช่ไหมคะ มีน้ำตาลอะไรบ้าง กลูโคส กาแลคโตส และฟรุกโตส โอเคนะ ส่วนไดแซคคาไรด์มีอะไรบ้างคะ มอลโตสเกิดจากกูบวกกู มีอะไรอีก แลคโตสเกิดจากกูบวกกาแลคใช่ไหม และอันสุดท้ายคือซูโครสเกิดจากฟรุกโตสใช่ไหมคะ อ่ะ และตัวสุดท้ายคือโพลีแซคคาไรด์มีอะไรบ้างก็จะแบ่งออกเป็นสองตัวนะคะ ก็คือโพลีแซคคาไรด์แบบสะสม กับแบบอะไรลูก โครงสร้าง ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละตัวกันนะคะ เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆนะคะ กลูโคส กาแลคโตส ฟรุกโตส พวกนี้คือน้ำตาลอะไรเอ่ย ถ้านับตามจำนวนคาร์บอน น้ำตาลอะไรลูก พวกนี้ อ่า พวกนี้นะคะ คือตัวที่แม่ไฮไลท์นะ เขาจะเรียกว่าเป็นน้ำตาลเฮกโซส ถูกต้องไหม พวกนี้คือเฮกโซสนะคะ ถามว่ามันมีโมโนแซคคาไรด์อย่างอื่นอีกไหม มี มันชื่ออะไรบ้าง ที่มันเป็นเพนโตส ก็คือมีไลโบสกับไลบูโลส แต่ว่าไอไรโบสกับไรบูโรสเนี่ยมันจัดเป็นน้ำตาลอะไรลูก น้ำตาลเพนโตส โอเคไหมคะ มันคือเพนโตส แบบนี้ โอเคไหม ทีนี้นับตำแหน่งคาร์บอนเนี่ยแม่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดละกลับไปดูเอานะคะอันนี้พูดถึงหัวข้อให้ฟังเฉยๆนะ ทีนี้มันจะมีดอกจันตอนนับตำแหน่งคาร์บอนที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาคืออะไรลูก มันจะต้องเวียนซ้ายก็คือฟรุกโตสกับ ไลบูโลส ซึ่งไอเวียนซ้ายสองตัวเนี่ยคือน้ำตาลอะไรนะ ถ้าถามว่าเป็นน้ำตาลคีโตสหรือน้ำตาลอัลดีไฮด์พวกนี้คือน้ำตาล น้ำตาลคีโตสนะคะ โอเคไหมคะ คีโตสนะ กับเวียนซ้าย อ่า วิธีการอ่านนะคะ ทีนี้มาดูต่อ อันเนี้ยพบที่ไหน มอลโตสก็พบในข้าวมอลต์นะ แลคโตสพบในนม ซูโครสพบในน้ำตาลทรายนะคะ โพลีแซกแบบสะสมมีอะไรบ้าง โพลีแซกแบบสะสมมีอะไรบ้าง แป้งแล้วก็ แป้งกับไกลโคเจน โอเค ก็คือมีแป้ง ใช่ไหม starch กับ ไกลโคเจน แป้งพบได้ในหัวเผือกหัวมัน ใช่ไหมคะ เนาะ เหมือนเรากินแป้ง หัวเผือกหัวมันข้าว ใช่ไหมคะ หัวเผือกหัวมันข้าว เนาะ ไกลโคเจนพบได้ที่ไหน พบได้ในไหน พบได้ในไหนลูก ไกลโคเจนพบในข้า เอ้ย <laughs> พบในตับ กับกล้ามเนื้อนะคะ พวกนี้ เนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดูต่อ แป้ง ในแป้งจะมีอะไรเป็นองค์ประกอบจ๊ะ ในแป้งเนี่ยมีองค์ประกอบสองตัว คืออะไรลูก เดี๋ยวขอย้ายนี่แป๊บ อ่ะ แป้งจะพบอะไรนะ โครงสร้างอะไรกับอะไรบ้าง เมื่อกี้เหมือนเพื่อนพูดถูกนะ อะไมโลสกับ อะไมโลเพคติน อะไมโลสกับ อะไมโล เพคติน โอเคไหมคะ อ่า ต่างกันยังไง อะไมโลสเป็นสายยังไงนะ สายเดี่ยว แต่ว่าถ้าอะไมโลเพคตินเป็นไง แตกแขนง แบบนี้ นะคะ ส่วนตับกับกล้ามเนื้อไกลโคเจน คือแตกแขนงเหมือนอะไมโลเพคตินเลย แต่ว่าใหญ่กว่า เนาะ เพราะฉะนั้นไกลโคเจนนะคะจะ bigger เนาะ bigger than อันนี้นะคะ แล้วก็ถี่ แตกถี่กว่า เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูแบบโครงสร้าง โครงสร้างมีอะไรบ้าง โครงสร้างก็ได้แก่ มีเยอะเลย ตั้งแต่เซลลูโลส มีอะไรอีก เซลลูโลสพบในพืชนะคะ ต่อมาไคติน พบในอะไรลูก พบในแมลง กุ้ง ปู นะคะ เพคตินพบใน พบในเปลือกส้มโอ และอันสุดท้ายชื่อยาวสุดนะคะ เพปทิโดไกลแคน พบในไหน พบในแบคทีเรีย โอเคนะ ทีนี้เซลลูโลสเนี่ย โครงสร้างของเซลลูโลสเป็นประมาณไหนลูก เซลลูโลสโครงสร้างก็จะเป็นแผงเลยใช่ไหม โครงสร้างของเขาเนี่ยจะเป็นแผงเลย อ่ะ เป็นแผงแผงนะคะ ส่วนไคตินเนี่ยเป็นเส้นเดี่ยวๆ เนาะ เป็นเส้นเดี่ยวๆ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกันระหว่างอะไมโลสตัวเนี่ยหนูต้องแยกให้ออกนะ อ่า ถ้าเทียบกันระหว่างอะไมโลส อะไมโลเพคติน ไกลโคเจน แล้วก็เซลลูโลสอ่ะ พวกเนี่ยหนูต้องแยกโครงสร้างให้ออก โอเคไหมคะ ซึ่งเซลลูโลสเนี่ยจะใหญ่ที่สุดเลยเนาะ อันนี้จะเป็นแบบ biggest นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ หมดไปแล้วสำหรับคาร์โบไฮเดรตนะคะ มาดูตัวที่สองก็คือโปรตีน ตัวที่สองนะคะ โปรตีน อ่ะ ลากลงมา ชื่อ ตัวที่สองคือโปรตีน โปรตีนมีโมโนเมอร์คืออะไรเอ่ย โปรตีนนะคะ มีโมโนเมอร์ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากรดอะมิโน โอเคไหม กรดอะมิโน โดยหน้าตาของกรดอะมิโนเนี่ยเป็นยังไง ก็คือหน้าตาของกรดอะมิโนเนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ย สมมตินี้เป็นหมู่ R ใช่ไหม ข้างหนึ่งเนี่ยจะต้องมีอะไรเสมอ หมู่อะไรลูก หมู่อะมิโนเสมอ กับอีกข้างหนึ่งมีหมู่อะไรนะ หมู่คาร์บอกซิลเสมอ แบบนี้เสมอนะคะ อันนี้คือหน้าตาของกรดอะมิโนนะ โดยกรดอะมิโนนะคะ แบ่งเป็นจำเป็นกับไม่จำเป็นนะคะ แบ่งเป็น แบ่งเป็น จำเป็น กับ ไม่จำเป็น อ่า วิธีจำเป็นก็คืออะไรลูก วิธีท่องจำเป็นที่แม่เคยสอนก็คือ ลาวาลิ่วไหล เมไอทิฟฟี่ทีนั่นเอง นะคะ ลาวาลิ่ว อ่ะ ไปจดเอง ตึ๊กตึ๊กตัวนี้ นะคะ กรดอะมิโนจำเป็น จะมีอยู่เท่านี้ อ่ะ ยกเว้น ยกเว้น มันจะมีสองตัวที่จำเป็นแค่เฉพาะตอนเด็ก อ่ะ ตอนเด็ก only มีอะไรบ้าง อะไร อะไรที่จำเป็นแค่เฉพาะตอนเด็ก ก็คือ ฮิสติดีนกับ ฮิสติดีนกับ อาร์จินีน โอเคไหมคะ เด็ก only นะคะ ตามทันไหม อ่ะ ไปดูต่อ เวลาที่เขาเอากรดอะมิโนมาต่อกัน จะสร้างพันธะอะไร เวลามาต่อกัน มาต่อกัน จะเกิดพันธะอะไรลูก พันธะเพปไทด์ ใช่ไหมคะ เกิดพันธะเพปไทด์ ถูกต้องไหม แล้วเขาใช้อะไรต่อกัน โดยใช้หมู่อะไรบ้าง ใช้หมู่ไฮดรอกซิลของตัวหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ ใช้หมู่อะมิโนตัวหนึ่ง โดยใช้หมู่อะมิโน ต่อกับหมู่อะไรลูก ต่อกับหมู่อะไรคะ อีกฝั่งหนึ่งคือหมู่อะไร หมู่คาร์บอกซิล โอเคไหม นะ เนาะ ก็คือใช้ หมู่ตัวนี้ หมู่อะมิโนต่อกับหมู่คาร์บอกซิลตัวถัดไป ซึ่งการต่อทุกครั้งจะสูญเสียน้ำหนึ่งโมเลกุล อ่า การต่อทุกครั้งจะสูญเสียน้ำหนึ่งโมเลกุล นะคะ อ่ะ มาดูกันสิ ถ้าต่อสามโมเลกุลแบบนี้ สูญเสียน้ำกี่โมเลกุล dehydration กี่โมเลกุล เก่งมาก สอง น้ำ แบบนี้ นะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ก็มาเรื่องของการทำนายนะคะ การทำนาย ทำนายสายโพลีเปปไทด์สามารถใช้สูตรอะไรลูก ใช้สูตรก็คือ n factorial นะคะ โดยที่ n เนี่ยคือจำนวนของกรดอะมิโน ถูกต้องไหม อ่ะ วันนี้ นะคะ และสุดท้ายนะคะ โครงสร้างนะคะ ก็ไปดูเรื่องโครงสร้าง โครงสร้างของกรดอะมิโนนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ระดับ สี่ระดับนะคะ ก็คือปฐมภูมิ ใช่ไหม ก็คือคำว่าปฐมภูมิเนี่ยก็คือเป็นเส้นธรรมดานะคะ ปฐมภูมิเนี่ยเป็นเส้นธรรมดา เป็นเส้นธรรมดาแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามาเป็นทุติยภูมิ ทุติยภูมิ หนูอาจจะจำเป็นแบบทูทุทูทุอย่างเงี้ย ทุทูนะคะ ทุติยภูมิเนี่ยจะเริ่มเป็นเกลียว แล้วก็เป็นชีทหรือแผ่น เกลียวกับเป็นแผ่นแบบนี้เหมือนเราพับพับนะคะ ส่วนที่สามตติยภูมิ ตติยะเนี่ยก็คือเอา เอาโครงสร้างที่สองนะคะ ตติยะเนี่ยคือเอาสองเนี่ย เอาระดับสองเนี่ยมารวมกัน และสุดท้ายจตุรภูมิ จตุรภูมิเนี่ยก็คือเอาทุกอันมารวมกันเลยนะคะ เอาทั้งระดับหนึ่งบวกสองบวกสามมารวมกันเลยนะคะ แบบนี้ อ่ะ อันนี้คือระดับหนึ่งนะ ปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ แล้วก็จตุรภูมิ แบบนี้นะคะ อ่ะ ไปต่อ เกือบหมดเวลาละ แต่ว่าก็คืออยู่ที่ลิพิดละ อันที่สามคือลิพิดนะคะ ลิพิดเนี่ยเราดูไปแต่ละตัวเลย ลิพิดนะคะ ประกอบด้วย ซี เอช โอ โดยที่ O กับ H เนี่ยไม่ใช่อัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ไม่ใช่ สองต่อหนึ่ง นะคะ แบบนี้นะ ต่อมา มีอยู่กี่ตัวที่เราเรียน มีอยู่สี่ตัวนะคะ ดังนี้ ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือ fatty acid fatty acid หรือกรดไขมัน กรดไขมันแบ่งออกเป็นกี่อัน แบ่งออกเป็นสองตัว ก็คือแบบอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะคะ ส่วนใหญ่แล้วแบบอิ่มตัวจะมาจะพบในไขมันสัตว์นะคะ ส่วนไม่อิ่มตัวเนี่ยมักพบในไขมันพืช ซึ่งแบบอิ่มตัวเนี่ยจะเป็นตัวผลิต แอล ดี แอล นะคะ ส่วนไม่อิ่มตัวเนี่ยจะผลิต เอช ดี แอล ตัวไหนดีก็ไปอ่านดูนะคะ อ่ะ ต่อมานอกจากกรดไขมันจะแบ่งตัวเป็นอิ่มตัวไม่อิ่มตัวแล้วนะคะ ก็ยังออกแบ่งออกเป็นกรดไขมันจำเป็นกับไม่จำเป็นอยู่นะคะ คำว่าจำเป็นกับไม่จำเป็นเนี่ยก็คล้ายๆกับกรดอะมิโนเนาะ ก็คือร่างกายสามารถสร้างเองได้หรือสร้างเองไม่ได้นะคะ มีอะไรอีกนะ อ่ะพบในไหนมาแล้วปั๊บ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 ต่อมาตัวที่สอง นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะคะ ไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเกิดจากอะไร ไตรกลีเซอไรด์นะคะ เกิดจาก อะไรลูก เกิดจากกลีเซอรอล บวกกับอะไร บวกกับกรดไขมัน กรดไขมันกี่ตัว สามตัวนะ กลีเซอรอลหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ ลืมบอกอิ่มตัวเนี่ย กลับไปที่กรดไขมันอิ่มตัว กรดไขมันอิ่มตัวจะมีพันธะคู่หรือพันธะเดี่ยว อยู่ในนั้น พันธะเดี่ยวนะคะ จะเป็นพันธะเดี่ยว แต่ถ้าไขมันไม่อิ่มตัวจะมีพันธะคู่นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ไตรกลีเซอไรด์หน้าตาก็คือมีกลีเซอรอลหนึ่งตัว กรดไขมันสามตัวนะคะ ไตรกลีเซอไรด์ทุกครั้งที่ต่อกลีเซอไรด์เนี่ยจะเกิด dehydration นะคะ สามน้ำ นั่นเอง นะ อ่ะ ตัวต่อมา ก็คือฟอสโฟลิปิด เออ ไตรกลีเซอไรด์พบได้ที่ไหน ที่เยื่อบุลำไส้เล็ก นะคะ เยื่อบุลำไส้เล็ก เนาะ อันนี้ไม่มีในหนังสือนะ นี่แม่หามาให้เองเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อมา ตัวที่สาม นะคะ ก็คือฟอสโฟลิปิด ฟอสโฟลิปิดนะคะ ฟอสโฟลิปิดเนี่ยแบ่งออกเป็นส่วนหัว กับส่วนหาง นะคะ ก็คือส่วนหัวตรงนี้เนาะ กับส่วนหางอย่างนี้ หางข้างหนึ่งของเขาเนี่ยจะประกอบด้วยไม่อิ่ม นะ มันจะงองอนะ ถ้ามีพันธะคู่ขามันจะงอ ส่วนอิ่มตัวจะเป็นแบบนี้ นะคะ ส่วนหัวเนี่ยจะ เป็นพวก hydrophilic นะคะ ส่วนหางเนี่ยจะเป็น hydrophobic นะคะ ในส่วนหัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็นอีกสองตัวนะคะ ในส่วนหัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น มีกลีเซอรอล กลีเซอรอลกับ หมู่ฟอสเฟต มันก็เลยเรียกว่าไฮโดร ไฮโดรไฮโดรลิปิด เอ้ย มันก็เลยเรียกฟอสโฟลิปิด นะคะ ฟอสเฟต มีอะไรอีก ส่วนหางพวกนี้ ส่วนหางนะคะ ก็คือประกอบด้วยกรดไขมัน โอเคนะคะ อ่ะ นี่คือฟอสโฟลิปิด อ่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือ สเตียรอยด์ สเตียรอยด์นะคะ พบได้ในไหนบ้าง พบได้ฮอร์โมนอะไรบ้าง พบได้ในคอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอล พบในไหนอีก พบได้ในฮอร์โมนต่างๆนะคะ พวกเทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน เทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ หมดละ ซึ่งโครงสร้างของสเตียรอยด์จะเป็นยังไงลูก มีอยู่สี่วงนะคะ มีอยู่สี่วง อันนี้ง่ายมากนะคะ มีอยู่สี่วง อ่ะ มันจะเป็นวงแบบไหนก็ลองดูไปนะคะ และสุดท้ายกรดนิวคลีอิก กรดนิวคลีอิก กรดนิวคลีอิกเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ก็คือ ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ โดย ดี เอ็น เอ เนี่ย ถ้าเป็นเบสของเขาเนี่ย จะมีเบสอะไรบ้าง A T C G ในขณะที่ อาร์ เอ็น เอ เบสของเขาจะเป็นอะไรลูก A U C G นะคะ น้ำตาลของ ดี เอ็น เอ น้ำตาล น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลอะไรนะ ดี เอ็น เอ ดีออกซีไรโบส นะคะ ไปดูที่ไหน ดูที่ตำแหน่งไหน ดูที่คาร์บอน ตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่สอง โอเคไหมคะ ในขณะที่น้ำตาลไรโบสเนี่ย จะมีออกซิเจนเนาะ ดี ดีออกซีไรโบส จะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันไม่ พอ อาร์ เอ็น เอ เนี่ย ก็คือเป็นน้ำตาลไรโบสธรรมดานะคะ น้ำตาลไรโบสธรรมดาเนาะ อ่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างอีกนิดนึงนะ ใกล้จบละ อันนี้คือโครงสร้างนะคะ โครงสร้าง อ่ะ หนูมาดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ โครงสร้าง ปลาย อ่ะ หนูมาดูปลายนะคะ ตรงนี้ห้าพามคือหมู่อะไรลูก หมู่ฟอสเฟต โอเคไหมคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือหมู่สามพามคือหมู่ไฮดรอกซิลนะคะ แบบนี้ พันธะที่เขาใช้ต่อกัน เรียกว่าพันธะอะไรลูก พันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ เอสเทอร์ ส่วนเวลาเขาเอาเบสมาเกาะกัน ถ้าเป็น ถ้าเป็นเบส G กับ C จะเกาะกันด้วยพันธะ สามนะคะ ถามว่ามันคือประเภทพันธะอะไร ถามว่ามันคือพันธะอะไร ตัวนี้คือพันธะไฮโดรเจนนะคะ พันธะไฮโดรเจน A กับ T ก่อกันด้วยพันธะอะไร พันธะคู่นั่นเองนะ หมดแล้วเดจบบทสอง ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามได้นะคะ โอเค เรียบร้อย